สวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชมกันอีกคลิปนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ชมวิธีการปลูก ผักชนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูครับว่าเป็นผักอะไรครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ลุงบุญก็ได้ทำการขุดหลุมเตรียมหลุมเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ นี่ครับดูนี่ครับ หลุมก็กว้างอยู่นะครับประมาณหนึ่งเมตร ความลึกก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเซนถึงสี่สิบเซนนะครับถ้าดูแบบนี้ก็ ดูเหมือนว่าจะตื้นๆนะครับเดี๋ยวลุงบุญจะพามาชม หลุมที่ลุงบุญได้ทำการขุดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ลึกนะครับลึกมาก ประมาณ สามถึงสี่สิบ เซนนะครับลุงบุญก็ได้ พรวนดินเอาไว้นะครับนู่นครับ ลึกนะครับ ก็เอาดินมากองไว้ตรงกลางนะครับ จะพยายาม แนะนำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ สิ่งนี้นะครับพืชสิ่งนี้ที่ลุงบุญจะทำการปลูกนั่นก็คือ นี่ครับ มาชมกันครับ สิ่งนี้เองครับ แตงโมครับผม วันนี้จะมาทำการปลูกแตงโมกันครับ ก็ เข้าช่วงฤดู หลังจาก สิ้นปีใหม่ไปแล้วนะครับ ก็จะมาทำการปลูก แตงโมไว้รับประทานกันนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับการ เตรียมหลุมและก็ เตรียมดิน อันดับแรกนะครับก็คือ การเตรียมหลุมนะครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆชมคลิปลุงบุญให้จบนะครับแล้วเพื่อนๆจะ เข้าใจนะครับ เพื่อนๆจะเข้าใจ ถ้าชมคลิปนี้จบนะครับ ไม่ไม่ไม่ยาวนะครับไม่ยาวอ่าเป็นเกร็ดความรู้กันนะครับ อ่าอันดับแรกก็ขุด หลุมเตรียมดินเอาไว้ก็กว้างประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับ ให้กว้างประมาณสักหนึ่งเมตร แล้วก็ ขุดลงไปให้ลึกประมาณสัก สามสิบเซน ถึงสี่สิบเซนนะครับ เหตุผลที่ ทำไมถึงให้กว้างนะครับ เพราะว่าแตงโม เขาจะมีรากฝอย อยู่ด้านบนนะครับเมื่อเขาหอกขึ้นมา จะมีรากฝอยอยู่ด้านบน เมื่อเราทำการ ใส่ปุ๋ยนะครับเมื่อก็โต เราทำการใส่ปุ๋ย รากฝอยของเขาที่มีหน้าที่ ดูดซับสารอาหารนะครับจะอยู่ด้านบนนะครับรากฝอยของแตงโมจะอยู่ด้านบนบนผิวดินนะครับ ก็ เราจึงทำการขุดหลุมเปิดให้กว้างเอาไว้เพื่อ ให้รากของเขานะครับได้ชอนชัยเพื่อ ดูดซับซับสารอาหารได้ดีนะครับ ส่วน อีกเหตุผลที่ ต้องขุดหลุมลงไปให้ลึกนะครับ ก็ แตงโมนะครับ เขาจะมีรากฝรากแก้วนะครับเขาจะมีรากแก้ว ที่ชอนชัยลงไปลึกนะครับ เขาจะมีรากแก้วที่ชอนชัยลงไปลึก รากแก้วของเขาเนี่ยครับ จะทำหน้าที่ ดูดน้ำนะครับจะทำหน้าที่ดูดน้ำ แล้วก็ ยึดลำต้นเอาไว้นะครับ หาก มีลมพัด ก็จะ ยึดลำต้นเอาไว้ ไม่ให้ โคนต้นของเขาเนี่ยถอนขึ้นมานะครับ รากแก้วของเขามีหน้าที่ ดูด น้ำ ในตอนที่ แตงโมของเราเนี่ยครับกำลังออกลูกอ่อน กำลังเจริญเติบโตนะครับ เขาจะมีหน้าที่ดูดน้ำไปเลี้ยงลูกเลี้ยงผลของเขา ให้ลูกโตนะครับ เมื่อ เราให้น้ำ หรือว่าฝนตกนะครับ น้ำก็จะ ซึมซับลงไป อยู่ก้นหลุมนะครับ รากแก้วของเขาก็จะทำหน้าที่ดูดน้ำขึ้นมาเลี้ยงลูกเลี้ยงผล ในตอนที่ ผลของเขา ต้องการความเจริญเติบโตนะครับ นี่ครับ เป็นเหตุผลที่ ต้องขุดหลุมไม่กว้างประมาณหนึ่งเมตรต้องขุดหลุมไม่ลึกนะครับ เพื่อนๆสังเกตได้นะครับ แตงโมของเรานะครับ ว่ายอดเดินดีหรือไม่ให้เพื่อนๆ เอาไม้ปักเอาไว้นะครับ ที่ปลายยอดในตอนเย็นนะครับ หมายเอาไว้ ว่ายอดเขาอยู่ ตรงไหนนะครับ แต่เมื่อ ตอนเช้าเพื่อนๆมาดูนะครับ ยอดของเขาก็จะเลย เดินเลยไม้ที่เรา ปักเอาไว้นะครับ แตงโมเขาจะ ทอดยอด เดินในเวลากลางคืนนะครับ ส่วนศัตรูก็ จำพวก แมลงเต่าทองแมลงวันทอง อันนี้ก็ต้อง ใช้ ยาปราบศัตรูพืชนะครับแต่ของลุงบุญนะครับ เหมือนเดิมครับ จะเน้นชีวภาพ จะใช้ น้ำหมักจาก ใบไม้ที่มีรสขมนะครับ มาหมักเอาไว้แล้วมาพ่นนะครับจำพวกยาสูบ จำพวกใบสะเดา จำพวกนี้แหละครับ ก็ลุงบุญก็เคยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันแล้วนะครับ เกี่ยวกับ น้ำหมักนะครับ ส่วน ปุ๋ยที่ใช้นะครับ เมื่อเขา โตพร้อมที่จะใส่ปุ๋ย ก็จะใช้ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนจะใช้ยี่ห้ออะไรนั้น ก็ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่ลุงบุญจะใช้ เน้นสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนก่อนที่เราจะทำการปลูกนะครับ ก่อนที่เราจะทำการปลูก แตงโมของเรานะครับเมื่อ ทำการขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้วก็ ทำให้ดินของเขานะครับร่วนซุย พร้อมด้วยเอา ขี้วัวนะครับ ขี้วัวหรือว่ามูลวัวเนี่ยครับ มาคลุกเคล้า ทำให้ดินเนี่ยครับ ผงละเอียดนะครับนี่ครับพร้อมที่จะปลูกนะครับ พร้อมที่จะปลูก ก็ เมื่อเตรียมเสร็จก็ ทำให้ร่วนนะครับ แต่สำคัญนะครับ ลุงบุญไม่แนะนำให้ใช้ขี้ไก่หรือว่ามูลไก่โดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่า พอเราใส่ปุ๋ยเขาเสร็จ ยอดเริ่มเดินใบของเขาก็จะหยิกทันทีนะครับ ใบของเขาก็จะหยิกทันที เราก็จะสูญเสียแตงโมไปโดยปริยายเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวลุงบุญจะทำการ ปลูกให้เพื่อนๆได้ชมนะครับจักหลุมนะครับ ว่าวิธีการปลูกเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับลุงบุญก็ได้เตรียมเม็ด เอาไว้นะครับ ส่วนเมล็ดนี้จะเป็นพันธุ์อะไรนั้น ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ จะชอบเป็นพันธุ์อะไรนะครับ ส่วนของลุงบุญ ก็เขียนติดไว้ข้างซองว่าโบอิงโบอิงนะครับ ก็ไม่ทราบว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ ก็ดูลูกสิครับ นี่ครับ ลูกก็โตอยู่นะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ปลูกไว้ทานนะครับใกล้ๆบ้าน วิธีการ ปลูกก็เมื่อ เราได้หลุมแบบนี้แล้วก็ ให้ทำเป็น รูเล็กๆนะครับ เพื่อนๆจะทำเป็นสี่รูแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำเป็นห้ารูก็ได้นะครับแต่ลุงบุญเน้นสี่รูนะครับ ใส่นะครับ รูละ สองเม็ดนะครับ ใส่รูละสองเม็ด นี่ครับ ลึกก็ประมาณสักสองเซนนะครับลึกประมาณสักสองเซนแล้วก็ใช้ดินปิดเอาไว้นะครับ ใช้ดินปิด ใช้มือตบ เขาสักนิดนะครับเพื่อ ป้องกันน้ำ ระเหยนะครับ เมล็ดของเราก็จะ หอกได้ดีนะครับ นี่ครับ หรือว่า เพื่อนๆจะ ปลูกแบบนี้ก็ได้นะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ พามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ครับ อีกวิธีก็ ทำการขุดแบบนี้เช่นเดียวเช่นเดิมนะครับ จะจะทำการเจาะรูไว้ ห้ารูนะครับการปลูกไว้ทำการเจาะไว้ห้ารู ใส่รูละเม็ดนะครับ ใส่รูละเม็ด นี่ครับ ก็จะได้ห้าเม็ด แล้วก็ทำการปิด แล้วก็ตบ ทำไมไม่ปลูกตรงกลางนะครับ ทำไมไม่ปลูกตรงกลางตรงกลางลุงบุญเว้นเอาไว้ เพื่อทำการเจาะรูแบบนี้นะครับ เพื่อทำการเจาะรูแบบนี้ในตอนที่เมล็ดของเราเนี่ยครับ หอกขึ้นมานะครับ ทำไมเลยครับ ตรงนี้จะไว้ทำการ หยอดน้ำปุ๋ย ยูเรียนะครับ หยอดน้ำปุ๋ยยูเรียเพื่อเร่งให้เขาเจริญเติบโตนะครับ แต่น้ำปุ๋ยยูเรียนี้ จะละลายแบบ เบาบางแบบเจือจางมากๆนะครับ ก็จะใช้น้ำประมาณสัก สิบลิตร ต่อ ปุ๋ยยูเรีย หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ก็มาลดให้เขาเพื่อ เร่งการเจริญเติบโตก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยนะครับ ครับ ก็ คลิปนี้ก็ คิดว่าเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ ก็มาแนะนำการเตรียมดินเตรียมหลุม และก็ วิธีการปลูกนะครับให้กับเพื่อนๆเกี่ยวกับการปลูก แตงโมกันนะครับวันนี้ ก็ ท้ายนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญกันนะครับ คิดสิ่งใดก็สมนักปรารถนา อย่าลืม นะครับ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับลุงบุญนะครับ ด้วยการชมคลิป ของลุงบุญนะครับให้จบคลิปนะครับ และเพื่อนๆจะได้ความรู้นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจต่อกันนะครับ ก็ท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ต้องขอ กล่าวคำว่าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ